头顶天，脚立地，寡人高高在上。春乎风，秋还雨，润泽天下穹苍。
สนใจวัฒนธรรม ไม่ได้ปกครองดี เป็นความผิดของข้า ไม่ดูแลมารดา ไม่ดูแลบุตร นี่เป็นความผิดของข้า เกิดมาเป็นบุตรทำให้แม่เสียใจ นี่เป็นความผิดของข้า กับราชนิกูลไม่ได้เอาใจใส่ นี่เป็นความผิดของข้า ไม่ส่งเสริมแมนจูใช้แต่ชาวฮั่นนี่เป็นความผิดของข้า ยะโสโอหังแต่ไร้สามารถนี่เป็นความผิดของข้า มีความลำเอียงเลือกปฏิบัตินี่เป็นความผิดของข้า มีความฟุ่มเฟือยไม่คอยตรวจสอบนี่เป็นความผิดของข้า นึกถึงท่านอาตักเตือนไม่ทำ นี่เป็นความผิดของข้า ใช้งานขันที ทำให้เสียหายนี่เป็นความผิดของข้า เอาแต่สุขสบายไม่มุงานบ้านเมืองนี่เป็นความผิดของข้า คิดว่าตนฉลาดไม่สนใจขุนนางนี่เป็นความผิดของข้า เมื่อรู้ว่าผิดแล้วไม่แก้ไข นี่เป็นความผิดของข้า โอรสข้าเสียนเยี่ยเกิดจากสนมถงมีสติปัญญาหลังจากคัดสรรแล้ว แต่งตั้งเป็นรัชทายาท วันจัดพิธีคือวันที่ 27 ให้แต่งตั้งเป็นฮ่องเต้ มีบัญชาให้คุณนางสัวหนี ซูเคอร์ซาฮา คอยรับใช้ ให้อ้าวป้าย เป็นผู้ช่วยราชการ ขุนนางที่เหลือ ให้อยู่ในตำแหน่งเดิม ข้าได้ฝากฝัง ให้ทุกคน ภักดีต่อนายคนใหม่ ช่วยเหลือราชกิจ จงประกาศทั่วไป ให้คนได้รับรู้